สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ค่ะนี่นะคะ วันนี้มาเจอกันในคลิปที่ทุกคนรอคอยไอซ์เองก็รอคอยอีกแล้วนะคะ กับคลิป favourite video ประจำเดือน September เดือนกันยายนนั่นเองนะคะเดือนนี้มีของใหม่ที่ใช้แล้วชอบเต็มเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้เลย อันนี้นะคะคือ PLANTE System นะคะ เป็น cleansing water แบบที่ชอบใช้อยู่แล้ว ชอบมากเลย ความดีงามของมันคือมันออร์แกนิก มันเป็นของที่ออร์แกนิกหมดเลย อันนี้นะคะได้มาจากร้าน All About You นั่นเอง ตั้งแต่เปิดใช้มาเนี่ยก็ใช้มาทุกวันเลยนะคะ มันไม่ระคายเคืองผิวของเราเลย แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันช่วยความรู้สึกสะอาดแบบพิเศษอะคืออธิบายไม่ถูกจริงคือถ้าเกิดได้ไปลองใช้แล้วทุกคนจะรู้ว่าไม่ได้สะอาดหายไปเลยอะมันจะรู้ยังคงรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างบนหน้า มันจะมีความรู้สึกแบบฝืดๆหรอหรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกสะอาดที่ไอชอบอะไอชอบมากเลยนะคะ กลิ่นมันก็จะหอมบางๆอ่อนๆ เป็นกลิ่นสไตล์แบบออร์แกนิกอย่างเงี้ยค่ะ ดีเลิศประเสริฐสีมณีเด้งนะคะ อย่างที่สองนะคะเป็น cleanser เหมือนกันอันนี้เลยค่ะ อันนี้คือ 1028 hydrating Eye and Lips Makeup Remover อันนี้เนี่ยคือก่อนอันนี้เนี่ยมีบล็อกเกอร์หลายคนรีวิวเยอะมากว่ามัน
ดีมันไม่แสบตา มันอ่อนโยน มันเข้าตาได้ไม่แสบเลย มันดีมาก นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
นี่ก็ด้วยความว่าแบบเฮ้ยมันดีขนาดนั้นจริงๆหรอ มีความต้านโลกนิดนึงนะคะ <laughs> จนสุดท้ายได้หยิบมาลองใช้แล้วก็แบบมันดีจริงๆ อันเนี้ยมันดีมากเลย มันดีแบบดีอะไม่แสบตาล้างออกง่าย คือมันเป็นทุกอย่างที่ต้องการใน Eye and Lips Makeup Remover ค่ะ ดีจริงๆ confirm แอบบอกเทคนิคนิดนึงว่าเราจะไม่ถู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 ขยี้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 ให้มันออกไปนะคะ เราจะแปะไว้ก่อน ไอจะแปะเอาไว้ที่ตาของไอสองข้างอย่างนี้นะคะ
ค่อยๆลูดลง ลูดลง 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 ก็ถลกหนังตาขึ้นมา แล้วก็แบบขยี้เบาๆขยี้เบาๆ
เราจะไม่ทำรุนแรง เพราะว่าช่วงหลังนี้แก่มาก มีความเอจมากนะคะ คือที่ตานี่แบบรอยมาเต็มมาก ก็เลยแบบว่าจะต้องมีการแบบค่อยๆทำค่อยๆทำซึ่งอันเนี้ยก็ล้างออกได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ล้างหน้าอีกหนึ่งตัวนี่นะคะ อันนี้งงงงงใช่ไหมว่าคืออะไรคือแบบมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้หยิบมาลองใช้สักทีจนสุดท้าย หลังจากที่ b f e s t a หมดก็ยังคงชอบอยู่ แต่ว่าก็แบบก็ต้องมีการลองอันใหม่บ้าง ก็เลยไปหยิบอันนี้มาลองนะคะ Raspberry clarifying bar แบรนด์ arcona ขายอยู่ใน Sephora นะคะอาจจะทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกา แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เขาแบบว่าใช้พวกสารสกัดจากธรรมชาติมาทำสกินแคร์นะคะ ซึ่งอันนี้ไอก็ลองแล้วก็ มันดีนะไม่ใช่เล่นๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่สะอาดค่ะ เพราะเขาบอกข้างหลังเลยนะคะว่ามันเป็นแบบ
Anti bacteria help for clog skin.
ใครที่มีปัญหาสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือเกิดมาเพื่อปัญหาสิวเลย ซึ่งจริงๆไอ้ก็ไม่ได้มีปัญหาสิวอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้ มันเป็นสบู่ก้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นราสเบอร์รี่เอามันใส่มือแล้วก็ให้ถูแบบฟึบฟึบอะ สองม้วนมือไม่รู้จะเรียกว่าอะไรฟับฟับปุ๊บมันก็จะมีฟองที่เพียงพอแล้ว แล้วก็มาถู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 หน้าได้เลย ฟองของมันเนี่ยจะเป็นฟองแบบนุ่มฟูละมุนมากเป็นฟองแบบฟองฟองอ่ะนึกออกปะแล้วพอมันถูลงหน้ามันจะลื่นมากๆนะคะแล้วเราก็แบบดืดๆอย่างเงี้ยแล้วพอเราล้างออกปุ๊บหน้ามันก็จะแบบ สะอาดมากกลิ่นก็หอมก็ล้างดีไม่แพ้ไม่เกิดอาการระคายเคืองนางดีใช้ได้เลยใช้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์เกือบจะเดือนแล้วอะก็ไม่มีความลดเลยคือใช้ได้นานมากเลยนะคะอันนี้อีกหนึ่งในส่วนของการทำความสะอาดนะคะก็คือนี่เลยค่ะอันนี้นะคะเป็นของโปรดเป็น all time favourite เลยก็ว่าได้นะคะเป็นของ BATISTE dry shampoo นั่นเองช่วงหลังๆวันนี้ไม่ค่อยได้สระผมนะคะ <laughs> ไปเห็นโพสต์หนึ่งเขาบอกว่าคนไม่สระผมเป็นผู้หญิงน่ารักก็เลยแบบฉันอยากเป็นผู้หญิงน่ารักฉันไม่สระผมก็แล้วกัน คือตรรกะผิดไปหมดคือผู้หญิงน่ารักทำไมถึงต้องไม่สระผมแต่ก็เลือกที่จะเชื่อเลือกที่จะอินเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่สระผมแล้วก็อยากจะน่ารักด้วยนะคะแต่นั่นแหละแต่ต่อให้ไม่สระผมเราก็ต้องมีผมสะอาดอย่าหัวเหม็นนะคะหัวเหม็นนี่คือน่าเกลียดมากจริงๆเพราะฉะนั้นไอ้ก็จะใช้อันนี้วิธีใช้ก็ฉีดแล้วก็ขยี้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 ผมเนาะลอง dry shampoo มาหลายยี่ห้อนะคะแต่ก็รู้สึกว่าแบบ BATISTE นี่แหละที่มันแบบรู้เรื่องแล้วก็แบบไว้ใจได้ที่สุดแล้วมาสู่หมวด makeup กันบ้างนะคะเริ่มจากพื้นผิวก่อนเลยเดือนนี้ก็มีพื้นผิวเยอะอีกแล้วนะคะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยดีกว่านี่นะคะมันน่ารักมากๆอันนี้มันคือ 3CE x BARBAPAPA นะคะเป็น cushion ที่น่ารักมากเลยหน้าตาดีหน้าตาน่ารักมากเลยไอใช้เบอร์ 2 นะไม่ขาวเกินไปปกปิดทุกอย่างได้ดีมากแล้วก็แบบความวาวนี่ไม่ได้วาวจนฉ่ำเกินไปแต่ว่าฉ่ำแล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปใช้แล้วก็สามารถทาแป้งฝุ่นได้ที่ระหว่างวันน่าจะไม่เป็นคราบนี่คือหน้าที่ไอทามาตั้งแต่เช้านะคะคือแบบดีงามมากอะแกปกติ cushion เกาหลีจะมีความหน้าเทาแต่อันเนี้ยหน้าไม่เทาแล้วก็โอเคมากเลยแถมได้คะแนนจิตพิสัยไปตรงหน้าตาดีอีกคะแนนล้นมากๆนะคะแล้วก็พัฟของเขาก็เป็นพัฟนิ่มๆแต่ว่าก็มีความเลอะเทอะหน่อยเห็นป้ามันจะเป็นสีดำแล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูซึ่งตอนนี้กลายเป็นสีงอกๆเป็นสีแบบหมอกจางๆและควัน
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ได้
และมันมาเป็นคู่ค่ะไอซื้อมายกเซ็ตแบบบ้าระห่ำ summer sale นะคะก็ได้ค้นพบว่านี่เลยนี่ก็คือสิ่งที่ดีงามเหมือนกันนะคะอันนี้คือ 3CE Blush Cushion ชื่อสีว่า Peach มันดีอะบางอันก็จะรู้สึกว่าแบบ
เกลี่ยยากจังเลยบางไปหรือเปล่าแกสีไม่โอเคสีอ่อนไปสีเข้มเกินนู่นนี่นั่นอะไร
แต่ว่าอันเนี้ยคือสีที่แบบนี่สีส้มน่ารักมากคือสีส้มเดียวกับปากเลยอะนี่ก็คือปัดไว้ลงข้างล่างนะคะสวยมากมันเป็นสีที่กำลังดีอะคือพอแปะปุ๊บแล้วมาแตะมันจะยังเห็นสีคือมันไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่เข้มจนเกินเหตุแล้วก็มีความฉ่ำวาวที่กำลังดีเห็นปะมันจะแบบไม่โจ่งแจ้งอะเป็นสีที่ไม่โจ่งแจ้งไม่รู้จะอธิบายยังไงอะดูมีความเป็นธรรมชาติชอบมากรู้สึกว่าแบบเป็นบลัชที่ทำให้ดูเราดูเป็นธรรมชาติมากแล้วสีก็สวยหน้าตาก็ดีอีกคือ ชอบจบลงที่คำว่าชอบมากนะคะอันนี้ยั่วสุดๆยั่วสุดๆยั่วสุดๆสองอันนี้คือสิ่งที่ดีงามของ 3CE x BARBAPAPA เลิศเวอร์ confirm อีกหนึ่งสิ่งสำหรับพื้นผิวที่ใช้แล้วก็ชอบนะคะก็คืออันนี้ใช้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยบอกชอบเลย ETUDE Play 101 Stick จริงๆเขาเกิดมาเป็นรองพื้นนะคะแต่ว่าไอเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ซึ่งมัน work มากปาดไปตรงใต้ตาฟับฟับฟึบฟึบอย่างเงี้ยมันก็จะให้เนื้อที่แบบว่าเนียนมากแล้วก็เกลี่ยง่ายโยนรองพื้นทิ้งฟึบใช้ cushion กับอันนี้จบเลยนะคะคือความดีของมันรู้สึกว่ามันไม่ได้หนาเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้บางจนเกินเหตุแล้วมันก็เกลี่ยง่ายแล้วมันก็แบบ เนื้อมันดูเป็นแบบไปทิศทางเดียวกันกับ cushion อะไม่รู้เป็นเพราะว่ามันเป็นสัญชาติเกาหลีหรือเปล่ามันดูแบบเกิดเพื่อกันและกันนะคะก็เลยชอบอันนี้ อันนี้คือสี 02 นะคะเป็นสีที่พอดีกับผิวไอเลยยังไม่จบกับงานผิวนะคะสิ่งสุดท้ายแล้วอันนี้คือ Laura Mercier นั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยไอชอบมาตั้งแต่แบบเรียนอยู่คือนานมากแล้วยังคงชอบต่อเนื่องซึ่งอันนี้ซื้อมาก็ใช้แล้วก็ระห่ำใช้มากๆจนมีอยู่วันหนึ่ง มันตกค่ะมันตกแล้วมันก็แตกนี่ก็ให้ดูว่ามันแตกแบบนี้เลยแต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้ความรักที่ไอมีต่อ Laura Mercier ลดน้อยลงนะคะก็ยังคงใช้อย่างต่อเนื่องโดยไอชอบเป็นอันนี้ของเขาพัฟผ้าสี่เหลี่ยมค่ะรู้สึกว่ามันให้การปกปิดที่แบบกลางๆดีคือถ้าเกิดว่าใช้เป็นฟองน้ำมันจะหนาจนเกินไปรู้สึกว่าใช้เนี้ยกำลังดีนะคะคือมันแบบเป็นทุกสิ่งของแป้งผสมรองพื้นที่ทุกคนน่าจะต้องการปกปิดดีสีโอเคทุกอย่างดีมากเลยถึงแม้แพ็กเกจจะไม่มุ้งมิ้งแต่ก็ชอบรุ่นเนี้ยรุ่นสี่เหลี่ยมอะค่ะเป็นรุ่นที่ชอบมากกว่ารุ่นกลมๆที่เขาออกมาใหม่คือแบบใหม่แต่ว่าชอบแบบเก่ามากกว่าเนาะอันนี้ก็เบอร์2เหมือนกันนะคะชอบช่วงนี้ใช้บ่อยเพราะขี้เกียจตื่นมาแต่งหน้าต่อมานะคะกลับมาอีกครั้งค่ะกับ Magic Mesh by Party นะคะอันนี้คือเทปตาข่ายติดตา2ชั้นซึ่งช่วงหลังมานี้ก็กลับมาบ้าเหอะติดอีกแล้วนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบตาตี่มากเลยคือแบบเวลาที่ไม่ติดก็จะมีคนแบบทักว่าแบบทำไมวันนี้ดูหมวยขึ้นคือไม่ได้ดูหมวยขึ้นแค่วันที่ติดอะมันดูโตขึ้นเท่านั้นเองนะคะคือหมวยอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอติดปุ๊บก็ดูแบบ มีความตาโตมากยิ่งขึ้นให้ดู เห็นปะคะชัดตาชัดเป๊ะเวอร์มีความสวยงามอย่างนี้ก็ทำให้เราเห็นอายแชโดว์ที่ทาตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะกรีดอายไลเนอร์ก็เห็นครบทั้งเส้นเห็นไหมแล้วก็ดูเหมือนแบบมีการกรีดตามาไม่ได้กรีดนะคะอันนี้ติดเอานะคะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ชอบนะคะเป็นหนึ่งสิ่งที่ชอบ ใครต้องการมีตาสองชั้นสามารถไปหาซื้อได้นะคะ Magic Mesh ค่ะใกล้จะจบแล้วค่ะมาถึงลิปสติกกันบ้างอันนี้ก็เป็นลิปสติกที่แบบ ชอบมาก Lancome รุ่นใหม่อันนี้คือ l'absolute Rouge นะคะเป็นรุ่นใหม่ที่เขาปรับสูตรมาอันนี้คือสี 198 Rouge Flamboyant นะคะคือชอบมากไม่รู้จะพูดยังไงดีคือมันแบบเป็นสีแดงที่มีความอมส้มแล้วก็พอทาลงปากแล้วอะสวยมากอะนี่คือให้แต้มให้ดูว่าถ้าเราต้องการความสดใส เราก็เติมเข้าไปข้างในได้ไม่ว่าเราจะทาปากสีอะไรนะคะเราก็สามารถเติมนี้เข้าไปตรงกึ่งกลางข้างในได้มันทำให้ปากเราดูแบบ fresh ขึ้นน่ะมันเป็นสีแดงอมส้มที่แบบทาแล้วผิวขาวมากสว่างมากชอบมากแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ matte นะคะคือแบบดีดีทุกประการดีมากเลยแพ็กเกจสวยด้วยเห็นไหมชอบผ่าน love มากทาทั้งปากก็สวยทาข้างในก็เลิศคือแบบ อุ๊ย คือต้องซื้ออ่ะอันสุดท้ายนะคะอันนี้ซื้อตามพี่แป้งคิราริมานะคะพี่แป้งบอกว่าแบบเฮ้ยไอมันดีมากพี่แป้งบอกว่าดีคือนานๆนางจะบอกว่าอะไรดีอย่างหนึ่งนึกออกมาเราก็ต้องซื้อตามเลยอันนี้นะคะคือกระดาษซับหน้ามันจากร้าน Beauty Cottage ราคา55 บาทเท่านั้นเองพี่แป้งบอกว่าไอมันดีมากมันถูกแล้วมันก็ดีจริงๆนะก็เลยไปควานหาค่ะเดินตามหาร้าน Beauty Cottage อยู่ไหนก็ซื้อมาแล้วก็ลองใช้มาสักพักนะคะมีความเยินนิดหน่อยก็ เฮ้ยดีตามที่พี่แป้งบอกจริงๆ คือข้างในเนี่ยเขาจะเป็นกระดาษแบบนี้ไอ้ยังไม่ชอบใช้กระดาษซับมันที่มันเป็นฟิล์ม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกระดาษซับมันนะคะ มันเป็นกระดาษแบบไขกระดาษแหละดูแบบดูรู้เลยแบบดูแบบธรรมชาติธรรมชาติ ดูแบบดูเป็นเยื่อธรรมชาติมากๆนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ ก็จะมี2ฝั่ง ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าฝั่งไหนคือฝั่งที่ต้องใช้กันแน่ คือแยกความแตกต่างไม่ค่อยออก แต่ก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะใช้ฝั่งไหนอ่ะมันก็ work หมดสำหรับผิวเรานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีอะดีในที่นี้คือมันไม่ดูดซับความมันออกไปมากจนเกินเหตุ คือไม่ได้รู้สึกว่าหน้าแบบแห้งผากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอแปะไว้หน้าปุ๊บ
เครื่องสำอางไม่เคลื่อน บางจังหวะที่เราใช้แผ่นฟิล์มโป๊ะแล้วแบบฟิล์มมันต้องดูดหรืออะไรก็ไม่รู้อะมันทำให้เครื่องสำอางเราดูแบบมีความแบบ นิดนึงนึกออกปะอาจจะเป็นคราบได้
แต่อันเนี้ยเท่าที่ลองมานะคะ เครื่องสำอางไม่เป็นคราบเลย คือชอบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ คือราคามันถูกนี่แหละ 55 บาท ใช้มันเป็นเดือนแล้วยังไม่มีความใกล้จะหมดเลย เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ขอบคุณพี่แป้งมาณที่นี้นะคะ ที่บอกกันมา หมดแล้วจบแล้วนะคะสำหรับ favourite ประจำเดือนนี้ก็นี่นะคะ คือของที่ใช้ทั้งหมดแล้วก็ชอบทั้งหมดในเดือนนี้จริง ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวจะมาตอบให้เลยว่ามันโอเคไหมมันอะไรยังไงไออาจจะพูดได้ไม่หมดในสิ่งที่ต้องการจะพูดหรือสิ่งที่ต้องการจะอยากรู้นะคะ ก็คอมเมนต์ถามได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบทุกคนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ enjoy วิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยก็ได้ ที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมกด subscribe channel ด้วยนะคะ จะได้ติดตามกันในวิดีโอต่อๆไป วันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ